ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาไลฟ์สดให้ความรู้กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ ทางสมาชิกกัญชาหรือวิสาหกิจชุมชนอื่นนะครับ หรือคนที่กำลังสนใจที่จะจดขอใบอนุญาตปลูกกัญชานะครับ ถามมาเยอะเหลือเกิน ไม่รู้จะตอบยังไงหมดนะครับ ไม่รู้จะตอบยังไงหมด เดี๋ยว ผมก็เลยไลฟ์สดแล้วก็เดี๋ยวจะโพสต์ลงใน กลุ่มเลยแล้วกันนะครับ เบื้องต้น สิ่งที่ต้องเตรียมคือ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน7 คน7 คนขึ้นไป การรวมกลุ่มต้องใช้คน7 คนขึ้นไป หรือมากกว่านั้นก็ได้ แต่จากประสบการณ์ที่ผมทำนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมทำ อันนี้ขอแชร์ความรู้นะครับ จากประสบการณ์ที่ทำเนี่ย คนน้อยยิ่งดีครับ7 คนนี่กำลังดี ถ้ามากคนนี่โอ้โหปัญหาเยอะครับ เพราะว่า เรา ไม่ค่อยจะ ไม่คล่องตัวเท่าไหร่ แต่ถ้ารวมกลุ่ม ได้มากก็ดี ถามว่าดีไหมก็ดี แต่ว่าจะดูแลและปกครองกันยากนิดนึง แต่ทาง ระเบียบและกฎหมายกำหนดไว้เนี่ย การรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเนี่ยจะต้อง7 คนขึ้นไปนะครับ สำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนรวมกลุ่มกัน
แล้วแต่ใครถนัด
สิ่ง แล้วแต่คนชอบและถนัด
ถนัดมากถนัดน้อย
ส่วนที่เราต้องปฏิบัติขั้นแรกคือการเข้าไปติดต่อที่เกษตรอำเภอจังหวัดนะครับ อยู่จังหวัดไหนก็ไปติดต่อจังหวัดนั้น เขาจะมีเกษตรอำเภอประจำจังหวัดอยู่ เราก็ไปติดต่อแล้วอันดับแรกที่เราต้องทำคือตัวนี้นะครับ เห็นกันไหมครับทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook ตรงนี้ก็เขาเรียกว่าใบสวช01นะครับสวช01ตัวนี้ เราต้องไปขอเข้ามานะครับ แล้วก็กรอกเอกสาร ตามจริงตรงนี้ทั้งหมดนะครับ และสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ โฉนดที่ดินนะครับโฉนดที่ดิน จะเป็นโฉนด ที่ติดจำนองหรือไม่ติดจำนองอันนี้เขาก็ไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าถ้าเป็นโฉนดที่เป็นของคนอื่นก็ต้องมีสัญญาเช่านะครับ มีสัญญาเช่าระบุชัดเจน ว่าระยะเวลากี่ปี แต่ถ้าเป็นโฉนดของคนอื่นนะครับก็คือไปทำบนแปลงที่ดินของคนอื่นแต่ถ้าเป็นของเราเองก็ไม่น่าจะไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็บอกพิกัดที่ดินให้ชัดเจน ขั้นตอนตรงนี้ก็เรียกสวช01เนี่ย มีทั้งหมด โอ้เกือบ10หน้านะครับ ตรงนี้ก็ไปกรอกมาให้หมดนะครับสวช01 10เกือบ10หน้านี้ไปกรอกมาให้หมด ถ้าเรากรอกสวช01เสร็จเรียบร้อยระเบียบวาระการประชุม เราทำเสร็จเรียบร้อยตรงนี้ก็ ยื่น ทางเจ้าที่เกษตรอำเภอก็จะ จดทะเบียน เขาจะมีอำนาจพิจารณาจดทะเบียนแล้วก็ อนุมัติให้กลุ่ม เป็นรายๆนะครับ ไม่ใช่ทุกคนจะได้นะครับ ตรงนี้แล้วแต่ความสามารถนะครับผมบอกตรงๆเลย ไม่ปิดบังกันเพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็ไม่ได้เป็นการหลอกลวงประชาชนนะครับ เจ้าหน้าที่จะพิจารณาจาก ผมบอกตรงๆนะครับจากผู้นำกลุ่มนะครับ คนที่เข้าไปติดต่อ ผมโดยส่วนตัวผมนี่เข้าไปติดต่อเกือบ20 ครั้ง ไม่ได้ แต่ผมมารู้ทีหลังตอนเขาบอกออกใบนี้ให้ ตัวนี้เขาเรียกใบสวช03นะครับตัวนี้ ก็คือใบอนุญาตทั้งหมดทวช3ตัวนี้ใบอนุญาต มี หัวหน้าเกษตรอำเภอเซ็นรับรองถูกต้องแล้วก็ จดทะเบียนให้ถูกต้อง หลักฐานชัดเจน ใบตัวนี้นะครับ ตัวนี้ มองเห็นกันไหมครับงงไหมครับ งงนิดหน่อยครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นรายชื่อสมาชิกนะครับ ใบตัวนี้สำคัญมากนะครับ เขาออกให้เนี่ยหมายความว่า ตัวเราได้สิทธิคุ้มครองตามกฎหมายนะครับ ได้สิทธิคุ้มครองตามกฎหมายหมายความว่าเราสามารถผลิตครอบครองแล้วก็ จำหน่ายได้ เบื้องต้นแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่รัฐปปส.หรือว่าตำรวจ ไม่มีอำนาจมาจับกุมเรานะครับเพราะว่าเราได้คุ้มครองตามกฎหมาย แล้วก็เราทำถูกต้อง กัญชามันเป็นยาเสพติดก็จริงแต่ว่าตอนนี้เขาได้ผ่อนปรนมาเป็น ใช้ในทางการแพทย์และเราก็ขอถูกต้อง มีระเบียบวาระ บังคับไว้ชัดเจนเราก็ทำตามเงื่อนไขตอนนี้กัญชา ยังผิดกฎหมายอยู่แต่ว่าเราทำให้มันถูกได้ โดยการ ขอ ใช้ในทางการแพทย์ก็คือผลิต ขายให้โรงพยาบาลนั่นแหละครับดอกช่อส่วนที่สำคัญและก็แพงที่สุดคือดอกช่อนะครับ เราขายส่งโรงพยาบาลส่วน รากลำต้นใบ ตอนนี้กฎหมายใหม่ออกมาก็คือ กฎหมายใหม่ออกมาบอกว่า เมื่อก่อนเนี่ย ใบรากลำต้นเขาให้ทำลาย แต่ตอนนี้แก้กฎหมายใหม่ก็คือใบรากลำต้น ทางวิสาหกิจชุมชนสามารถครอบครองได้นะครับแล้วก็จำหน่ายเป็นรายได้ให้ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเราได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ อยากรู้ว่า ใบรากลำต้นราคาเท่าไหร่ก็ลองไปเสิร์ชดูในเน็ตนะครับ เดี๋ยวผมพูดไปเดี๋ยวราคามันจะตก <laughs> เดี๋ยวมันไม่ตรงราคาจะเสีย <laughs> ต่อไป ตัวนี้พอผ่านขั้นตอนที่ หนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ได้ใบมาอนุญาตมาสอง ได้ใบอนุญาตมาละสองขั้นตอนละ ไปขั้นตอนที่3คือการขอจด คือการขอปลูกสร้างโรงเรือนนะครับ ตัวนี้ขอปลูกสร้างโรงเรือนเนี่ย ตัวนี้เราก็ต้องเขียนแปลนเขียนแบบมาคร่าวๆให้ทางรพสต.เขาดูแล้วเข้าใจทางสสอ.ดูแล้วเข้าใจ พอรู้เรื่องไม่ต้องถึงกับเก่งมากถ้าเก่งมากก็คงเป็นวิศวกรไปแล้วครับ <laughs> คนธรรมดาอย่างผมเขียนได้ <laughs> อันนี้ดูแล้วตัวนี้ก็เป็นโฉนดที่ดิน มองเห็นกันนะครับ สอง สรุปแล้วก็คือตอนนี้เบื้องต้นที่ผมมีเอกสารทั้งหมด3ปึก 3ปึกตรงนี้คนธรรมดาทำไม่ได้แน่นอนถ้าไม่มีความรู้ความสามารถ ตาสีตาสายายมายายมีพูดง่ายๆจดไม่ได้แน่นอน คนที่จะเข้าไปติดต่อเกษตรอำเภอต้องมีความสามารถนะครับผมบอกตรงๆเลยอันนี้ไม่ได้ยอตัวเองนะครับ คือคุณต้องกล้า พูด กล้าถามแล้วก็ขอข้อมูลทั้งหมด เพื่อ บางทีเนี่ย ติดขัดเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องกล้าติดตามนะครับ เพราะนั่นมันคือ อนาคตของเรา เบื้องต้น ของผมผ่านทุกขั้นตอนแล้วเหลือแค่ยกโรงเรือน แล้วก็รอเมล็ดพันธุ์จากเกษตรอำเภอเกษตรอำเภอมีหน้าที่ประสานงานกับรพสต.จับมือสองหน่วยงานนี้มาตรวจแปลงสาธิตของเราแล้วก็ ให้เมล็ดพันธุ์มาปลูก ส่วนขั้นตอนสุดท้ายคืออย.นะครับอย.ต้องเอาดอกช่อตอนเวลาเราตัด ไปตรวจว่ามี เขาเรียกอะไรสารตกค้างสะสมไหม ดอกช่อ ดีไหมสวยไหม ไม่มีอะไรตกค้างก็จะอนุมัติ ผ่าน ซื้อเบื้องต้นที่ผมเช็คราคาดูตอนนี้ดอกช่อนะครับ ดอกช่อกิโลกรัมละ 20,000 ถึง 40,000 บาทนะครับดอกช่อ กัญชาพันหางกระรอกนะครับ ตัวนี้ก็ราคาสูงเอาการ ไหนๆก็บอกราคาดอกช่อแล้วนะครับส่วนใบนี่บอกไปเลยดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องสงสัย ใบ แก่หรือใบอ่อนใบแก่เนี่ย กิโลกรัมละ 5,000 บาทนะครับตอนนี้กิโลกรัมละ 5,000 บาทนี่หาไม่ได้นะครับ ถ้าจะพอหาได้ก็ 8,000 หรือ 9,000 นะครับ ส่วน ราก ตอนนี้กิโลกรัมละ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับรากส่วนลำต้นก็ขายคู่ไปกับรากก็ได้หรือไม่ก็ต้มยาดองอะไรผสมกินคนที่เป็น ข้อเท้าเสื่อมขา ข้อเข่าอะไรเกี่ยวกับขานี่ก็นำรากไปต้มกินได้นะครับ รักษาได้ ส่วนใบแก่ ใบแก่กลางลำต้นนะครับ กลางลำต้น ลงมาถึงปลายต้นถึงปลายเท้าต้นเนี่ย ใบแก่ตรงนี้ จะรักษาความดันเบาหวานนะครับ ได้ดี ส่วน ที่สูงขึ้นไปถึงดอกช่อนี้ตัวนี้ก็มูลค่าสูงมาก ทางโรงพยาบาลรับหมดนะครับ ทางโรงพยาบาลรับทุกอย่าง ขอให้ผ่านการตรวจสอบโรงพยาบาลรับหมดไม่มีจำกัด ตอนนี้โอกาสมาถึงมือคนไทยแล้วก็รีบทำซะครับ ใครไม่รู้ขั้นตอนก็ กดเข้าไปดูใน Facebook ประตูหน้าบ้านนะครับ ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็เข้าไปศึกษาใน YouTube ช่องยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดีพิมพ์เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ผมจะให้ความรู้แล้วก็มีสาระแล้วก็ไม่มีสาระอีกมากมาย <laughs> ลองกดเข้าไปดูแล้วก็ไปศึกษาเอานะครับ กดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ประตูหน้าบ้านนะครับ Facebook ส่วน YouTube ก็ช่องยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี Facebook อีกตัวหนึ่งที่ผมมีคือไม้ไผ่นะครับ ตอนนี้โดนปิดไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ต้องตกใจเพราะว่าทาง Facebook ไม่เข้าใจ นึกว่าเราทำอะไรอยู่ก็ ปิดการใช้งานไม่เป็นไร เรามีหลายเฟซมีช่องทางติดต่อหลายอย่าง เขากำลังพิจารณาให้เปิดใหม่อยู่ครับ โอเคครับ เบื้องต้นขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ